สวัสดีนะท่าน มีชาวบ้านมายกยอเนาะ นะครับ ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็จะไปขอดูเพิ่นนะ โอ้โห ยอเพียบเลยนะ เดี๋ยวนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบ่ โว้ <laughs> ยอเพียบเลย เพิ่งมา เออ เพราะว่าเมื่อกี้นี่มาไม่เห็น มาแล้วรอบนึงไม่เห็นใครเลย ใส่กุ้งกลางวันไม่ได้เลย เพียบหรือเปล่า โอ้โห พอได้อยู่ โอ้ย อย่าทำเป็นเล่น ได้เรื่อยๆ อยู่เนาะ โอ้
ปลานิล
ได้ปลานิลหนึ่งตัว อ๋อ มีเหยื่อด้วยป่ะนี่
เออ
เอา นึกว่ายกเฉยๆ โอ้ ล่อด้วยหัวอาหาร เหยื่อ โอ้โห นี่ทุกท่านผลงาน
ก็เจาะละ ก็บุญมือถือ มือรอบละ
อ๋อ นี่รอบเดียวบ่ อ้ยา รอบเดียวยังขนาดนี้ แล้วสัก 10 รอบนี้ขนาดไหนนี่ โอ้ ทุกท่าน ผมเพิ่งยกยอเขาใส่เหยื่อด้วย ไม่น่าเลยเห็นเขายกยอแล้วได้เนาะ เอ๊ะ ยกเฉยๆ มันทำไมมันได้อะ โอ้ ใส่เหยื่อ อันนี้ก็จะวางไว้ สักพักก็ยก เออ เอา เราก็จ้วนๆ แถวนี้แหละ กับดักกุ้งเรา คนละส่วนกัน คนยกยอเราก็ใส่กับดักกุ้งเหมือนเดิม เพิ่นเพิ่งมา ฮะ เพิ่งมา แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ เพิ่นโอเคอยู่นะ ยอเยอะอะไรเพิ่นนี่ได้อยู่ โอ้โห อ่ะ เราใส่ต่อกุ้งต่อ ยกยอเพียบเลย นี่นะท่าน เพิ่งจะวางไว้ สักพักก็เดินมายก ยก ยกรอบเดียวก็พอกินเลย โอ้ คืออยู่ ยกยอ แต่ว่าต้องมีหลายหลายยอด้วยเนาะ ยอเดียวไม่พอกินด้วยเนาะ เออ นี่ โอ้ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนี่ หรือว่าวางไว้สักชั่วโมงหนึ่งค่อยมานี่น่าจะเยอะเนาะ วางไว้สักชั่วโมงหนึ่งนี่ โอ้ นี่เพิ่นบอกว่าถ้าวางเป็นชั่วโมงนะ ใจเราจะรอไม่ไหว เพิ่นบอก เป็นไปได้ซื้อมาอีกสัก 10 อัน นี่เราวางยอไว้ตั้งแต่โน่นถึงนี่เลย เดินยกครบเลยชั่วโมงหนึ่ง เออ <laughs> ก็เป็นไปได้ทุกท่าน เออ เอายอเนี่ยมาวางวางวางไว้แบบนี้นะ ใส่หัวหารเหมือนกันนะ มันน่าจะแบบโอเคกว่านะ ดูโน่นเพิ่นยกยอ โอ้ คืออยู่ แต่ต้องมีหลายอันนะ อันเดียวไม่พอกินนะพี่น้องเอ้ย เออ อ่ะ เราก็ไปหาอยู่หากินของเราต่อ ไป อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่ง ไหนดูสิ คือหรือเปล่า โอ้ เจ้านี้น่าจะได้เยอะ โอ้ พอๆ กันเนาะ เออ ซ้ำๆ กันนี่ มาใส่อยู่นี่ โอ้ อ่ะ ของเราก็อยู่สามตัวนู่นแหละ ไปตรงที่เรามานนู่นแหละ นี่เพิ่นยกยอแล้วท่าน โอ้ คือนะ แป๊บเดียวเพิ่นมา มาแป๊บเดียวได้เลย ยอต้องเยอะหน่อย ถ้ายอไม่เยอะก็ยก ยกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่กี่อันนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่นี่สี่ คนโน้นก็สี่ เป็นแปด โอ้ แจ๋วเลย มันยกยอได้เยอะอยู่นะทุกท่าน ใส่ฝั่งโน้นดีกว่าเนาะ เหลือสามอันเอง มันลึกเกินตรงนี้ น้ำลึกเกิน เดี๋ยวไปใส่ตรงโน้น น้ำมันลึกเกินนะท่าน หินเข้ารองเท้าบูท ไป ย้าย ไปใส่ฝั่งโน้นแหละ ฝั่งนี้น้ำมันลึกเกิน เหลือสามตัว เอาไว้ใส่ตรงเน้นๆ ตรงที่เราได้บ่อยๆ ตรงที่เราได้บ่อยๆ ท่าน ตรงนี้แหละ ตรงปลายๆ หางมัน เห็นไหม ตรงนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาใส่กัน โอ้ น้ำแห้ง เขาสูบน้ำใส่นานะวันนี้ น้ำแห้งหมดเลย ดูทุกท่าน น้ำแห้งขอดเลย สูบน้ำใส่นาวันเดียวนี่น้ำแห้งเลย จะเกิดสูบหลายๆ วันนี่ดูสิ จะแห้งแค่ไหน หวานแล้วเราใส่กุ้งได้สบายเลย น้ำยิ่งแห้งมันก็กุ้งมันก็ยิ่งเยอะนะทุกท่าน เป็นโอกาสของเราเลย ฝนจะตกหรือเปล่าปีนี้ แต่แห้ง ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเขื่อนนี้นะ น้ำแห้งเท่านี้มาก่อนนะทุกท่าน ปีไหนปีไหนก็มันก็ไม่เคยแห้งขนาดนี้มาก่อนนะ มีปีนี้แหละ แห้งสุดๆ ของเราเหลืออยู่สองอันสุดท้ายนะทุกท่าน โอ้โห น้ำแห้ง แห้งเร็วมากเลย ถ้าชาวบ้านเขาสูบน้ำใส่นาอีกสัก 2 วันนี่ผมว่าหวานเลย ใส่กุ้งแบบต่อแบบมันเลย น้ำลด เราได้กุ้ง ยิ่งน้ำน้อยเท่าไหร่กุ้งมันยิ่งเยอะนะทุกท่าน โน่นยกยอ โอ้โห สวยงามเลยภาพนี้ หาดูยากมากเลยภาพแบบนี้ คือยกยอแล้วก็มีแสงอาทิตย์นะทุกท่านส่อง โอ้ ภาพสวยมากเลยนะภาพนี้นี่ แสงอาทิตย์ส่องยกยอ โอ้ ภาพนี้สวยมากเลยทุกท่าน พระอาทิตย์ส่องกระทบน้ำ แล้วมีชาวบ้านยกยอ พอดีเลย จังหวะเหมาะเจาะ อ่ะ โอเคครับผม ฝากไว้ที่นี้ สวัสดีครับ